จากนักเตะรูปร่างผอมบาง สู่การเป็นปีกตัวทีเด็ดที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในฤดูกาลนี้โดยการทำไป สิบหก ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จาก ยี่สิบแปด นัดทุกรายการที่ลงเล่น และยิงประตูเทียบเท่ากับลีโอเนลเมสซี่ในศึกโกปาอเมริกาเมื่อปีที่แล้ว ชีวิตที่ผ่านมาของหลุยส์ ดิอาซไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อเขาเติบโตจากการเป็นนักเตะที่ขาดสารอาหาร วันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของหลุยส์ ดิอาซแข้งรายใหม่แห่งทัพหงส์แดงกันเลยครับ หลุยส์ ดิอาซเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เมืองบารากิยาในประเทศโคลัมเบีย เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองยากจนอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียว บวกกับการทำเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ แน่นอนว่าสุขภาพคนในเมืองต้องทรุดโทรมลงทุกวัน เพราะสะสมมลพิษเข้าสู่ร่างกาย เด็กหลายคนเป็นโรคขาดสารอาหาร อดมื้อกินมื้อ และดิอาซเองก็เป็นหนึ่งในนั้น รูปร่างของเขาค่อนข้างผอมบาง เรียกได้ว่าเนื้อติดกระดูกกันเลยทีเดียว มองจากภายนอกดูไม่รู้เลยว่าจะโตไปเป็นนักฟุตบอลชื่อดังได้อย่างไร แต่แล้ววันหนึ่งฟุตบอลรายการ Indigenous America ครับ กลับกลายเป็นใบเบิกทางให้กับดิอาซได้มีอนาคตที่สดใส เขาฝ่าด่านเอาชนะการคัดตัวจากเด็กทั่วประเทศกว่า สี่ร้อย คนเข้ามาติดทีมได้สำเร็จ และถูกดึงตัวไปร่วมทีมบารันกิยาทีมในดิวิชั่น สอง ของโคลัมเบีย ที่บารันกิยาเขาได้เรียนรู้กระบวนการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ตัวเขาไม่เคยได้ฝึกฝนมาก่อน ทั้งในเรื่องแท็กติก เรื่องการสร้างกล้ามเนื้อ รวมไปถึงทริคการเอาชนะคู่แข่ง ดิอาซเติบโตและพัฒนาตัวเองจากหุ่นที่เหมือนกับกุ้งแห้ง กลายเป็นนักเตะที่กำยำมากยิ่งขึ้น ส่วนฝีเท้าของเขาก็พัฒนาขึ้นในทุกปี ดิอาซเริ่มออกลุยยุโรปครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยมีเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและปอร์โต สองทีมยักษ์ใหญ่ที่ให้ความสนใจแข้งโนเนมรายนี้อย่างจริงจัง แม้ว่าทีมอย่างเซนิตจะประเคนเงินค่าเหนื่อยให้มากกว่า แต่ดิอาซกลับตัดสินใจเลือกปอร์โต เพราะว่าที่นี่จะช่วยเขาพัฒนาในเรื่องฟุตบอลได้ดีกว่า อีกทั้งในอดีตยังมีรุ่นพี่อย่างราดาเมลฟันเกาและอเมโรดิเกส ที่เคยสร้างชื่อมาจนโด่งดังไว้เป็นตัวอย่างอีกด้วย เพียงแค่ก้าวแรกในลีกยุโรปดิอาซแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะเลย ตลอดการเล่น สอง ฤดูกาลครึ่งดิอาซซึ่งเล่นในตำแหน่งปีก ยิงประตูให้ทีมไม่ต่ำกว่า สิบ ประตูทุกฤดูกาล ส่วนผลงานในทีมชาติดิอาซก็ติดทีมชาติโคลอมเบียมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และเป็นตัวหลักให้กับทีมมาโดยตลอด โดยเมื่อปีที่ผ่านมาเขายังพาทีมคว้าอันดับ สาม ในศึกโกปาอเมริกา พร้อมกันนั้นเขายังได้ดาวซัลโวร่วมกับลีโอเนลเมสซี่อีกต่างหาก สำหรับสไตล์การเล่นของดิอาซเขามีจุดเด่นที่ความเร็ว ความแข็งแกร่ง แม้จะถนัดเท้าขวา แต่เขาชอบยืนริมเส้นด้านซ้าย แล้วพาบอลตัดเข้าในเพื่อยิงประตู หลายคนยังคงสงสัยว่าการมาของดิอาซคือการเข้ามาแทนใครหรือไม่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าคิด เพราะว่ากันตามตรงหากดิอาซเปรี้ยงปร้างได้แบบโชต้าขึ้นมา นั่นหมายความว่าเขาอาจจะถูกวางเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตอันใกล้นี้ หากมองในภาพรวมแล้วจะเห็นว่าบรรดาตัวรุกของลิเวอร์พูลอายุก็เริ่มเข้าเลขสามกันเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวนี้จึงอาจจะเป็นการวางแผนในระยะยาวของเจเกนครอปก็เป็นได้เลยครับ ก็ต้องติดตามดูฟอร์มของพ่อหนุ่มรายนี้กันต่อไป และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของแข้งรายใหม่ของทัพหงส์แดง หลุยส์ ดิอาซ หากท่านผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไปเลยครับ สวัสดีครับ